มหาบันเทิงเหมือนเรามีหมอนวดประจำกายนะท่าที่หนึ่งจังหวะที่หนึ่งป้าย
ข้างในก็ได้นะครับ
ท่าที่หนึ่งจังหวะที่สอง ท่าที่หนึ่งจังหวะที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งจังหวะที่สอง ท่าที่หนึ่งจังหวะที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งจังหวะที่สองไปท่าที่สองนะเจอกันตรงกลางท่าที่สองเลือกสอยหน้า กวาดพื้นล่าง เจอกันตรงกลาง สอยหน้า กวาดพื้นล่าง เจอกันตรงกลาง สอยหน้า กวาดพื้นล่างกูไปท่าที่สามแล้วนะเจอกันตรงกลางเรียกว่าสอยหลังยกสะโพกเปิดปลายเท้าสอยหลัง เจอกันข้างหน้าเจอกันตรงกลางสอยหลัง เจอกันตรงกลางสอยหลัง ไปท่าที่สี่ดูนะท่าที่สี่นะจัดทรงเจอกันตรงกลาง นะแล้วงอเข่า เข่าบนจัดทรงเข่าล่างนะดูนะ จัดมือท่านักรบนี่คือท่าเตรียมท่าที่สี่ ท่าที่สี่ เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบท่าที่ห้านำมือซ้ายมาแตะที่ข้อขาซ้ายนะเราจะโยกเปิดสะโพกนะงอศอกไม่งอเข่าหนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่หกนะนอนก่ายมันข้างนำขาซ้ายมาก่ายมันข้าง ขาขวาตวัดเหยียดยาวแล้วนอนคว่ำมือขวามาแตะที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายเตรียมปูไต่ท่านี้ช่วยเรื่องคลายหัวไหล่ติดแล้วก็ปูไต่ไปสายตามองตามมืออาจจะจะมองมองไปเอ้ย มอง นี่คือหนึ่งรอบเข่าไม่ลอย มือไม่หนีจากพื้น รอบที่สามไปนะอันนี้ช่วยตรงไหล่นะ อ่าหมุนไปแล้วก็หมุนกลับ อันนี้เป็นท่าที่หกนะ หมุนกลับ หมุนกลับสังเกตนะเราดูเราก็จะเห็นหัวไหล่เรานะ อ่าท่าสุดท้ายท่าที่เจ็ด เข่าซ้ายที่ก่ายมันข้างอยู่ให้ดีดขึ้นไปข้างหน้า ดีดล่างมือขวาจับล็อกไว้ นะ แล้วก็ปูไต่ท่านี้ก็ยืดกล้ามเนื้อแต่ปลายเท้าจนถึงหัวไหล่ปูไต่อาจจะจ้าไต่อ้อมไปอ้อมฝ่าเท้าเหยียดยืดไปสายตามองตามมอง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 กลับ ไป ไปเห็นไหมยืดบททั้งร่างกาย นะทุกส่วนของร่างกายสายตามองตามมือเพื่อจะได้ก้านคอด้วยเห็นไหมมอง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 ไปเสร็จแล้วก็หมุนทวนกลับ ท่าที่เจ็ด สายตามองตามมือเห็นไหมเราก็จะได้ก้านคอด้วยเนี่ยอะไรที่มันติดมันยึดอยู่ก็จะคลาย รอบสุดท้าย นี่คุณทำสามรอบนะแบบนี้ ปุ๊บ จบเจ็ดท่ามหัศจรรย์ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกออกยาวอ่ะโอเค เรียบร้อย